เฮ้ยพูดจริงๆข้างบนน่ะมีแต่หญิงอ่อนกับเอียดกำลังแต่งตัวอยู่ เฮ้ยนั่งก่อนดีกว่า
ไม่ บอกมา มันอยู่ที่ไหนเล็ก
มีอะไรค่อยๆพูดกันที่เทิร์นโถ่เอ้ย อืม
มันเป็นเมียฉัน ได้ยินไหมเล็ก เธอแพทย์สยากากีนมันเป็นเมียฉัน แล้วฉันก็รักมัน ฉันยังรักมันทั้งหัวใจของฉัน
อะไรกันคะเล็ก เทินเป็นอะไรอะ เทินว่าใครเป็นเมียเทิน
คนที่กำลังจะเป็นพี่สะใภ้หญิงอ่อนไงล่ะ จะแปลกใจเลยครับ ทุกคำพูดที่ผมพูดมันคือความจริง ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้ให้ใครรู้ ไม่เคยบอกเรื่องนี้ให้ใครฟัง ผมรักนางกากีนั้น แล้วมันก็เป็นเมียผมแล้ว ทำไมก็สารเลวทำกับผมได้
เล็ก
อ๋อเอียด
เร็วเร็วเข้าเหยียบไปลงไปแล้วเล็กไปเอามาสิหญิงไม่รู้ที่อ่ะ
อ๋อใช่เดี๋ยวนะช่วยกันก่อนเร็วอ๋อ อ๋อโธ่
ของขวัญวันแต่งงาน
เป็นอะไรอ่ะ ทำไมไม่เปลี่ยนเสื้อผ้า
แพนเหนื่อยค่ะ
โอ้เหนื่อยผมอาบน้ำก่อนนะ <laughs> นะ
อืมก็ไป
น้ำ
ฉันรักเธอสุดหัวใจ
ไม่
เท่าแพน
ไม่
เธอแต่งงานกับได้นะแพน
ไม่
ฉันฉันคนเดียวเท่านั้น
ไม่
แต่งงานกับฉันแพน ชีวิตฉันขาดแพนไม่ได้
ไม่
ฉันรักแพนฉันรักแพน
ไม่ ฉันไม่ได้รักแก
ยังไม่เปลี่ยนเครื่องทรงอีก จะเข้าห้องน้ำนาน ดึกแล้วนะกัน
ต้องก็นอนก่อนสิแพนยังไม่ง่วง
หาผู้หญิงที่ชื่อพันพรเทพประธานไม่พบ
พบแล้วไงอ่ะ
เออถ้าหนังสือพิมพ์ไม่ลงแต่งงานหรือคงใช้เวลาหาแม่คุณทั้งตาไอ้ลือนี่ชอบทำให้อัวมีความหวังแล้วก็
อย่างน้อยเราก็รู้ที่อยู่ของเธอเธอจะยอมเล่นหนังกับเราหรือเปล่าอยู่ที่ฝีปากของคุณครับ ระวังคน บางทียังไม่ตาย เมานี่
น่าเสียดายนะคะพ่อ ชายใหญ่น่าจะชอบแม่เอียดแทนที่จะเป็นนางนั่น
อืมแม่ เรื่องมันแล้วไปแล้วยังคงหลับ
ให้ลูกไปพักผ่อนชายทะเลพักดีไหมคะ
อืมก็ดีมั้ย ให้แม่ปาไปเป็นเพื่อน
ค่ะ บ้านนี้ตื่นเช้าทุกคนละค่ะกาแฟไหมจ๊ะแพนค่ะ กี่โมงแล้วคะเนี่ยเกือบเที่ยงแล้วมั้งคะ คุณชายไปไหนคะคุณหญิง คงเขียนรูป ปกติยังไม่ทันสว่าง พี่ชายใหญ่ก็จะเข้าไปง่วง แต่งงานวันแรกอะน่าจะอีอ๋อเหมือนชาวบ้านเขา ไม่รู้จะบ้างานไปถึงไหนน่าภูมิใจในความรักของคุณหญิงกับคุณเล็กนะคะแปลงกันก็ไม่มีความสุขเรา
คุยอะไรกันจ้าสาวๆหืม <laughs> หิวแล้วล่ะแพน
เขียนเยอะแยะก็ทานเข้าไปสิ
แหมช่างประชดหญิงดูสิ เวลาแพนงอนน่ะน่ารักดีเหมือนกันนะ หญิง ขอกาแฟพี่แก้วสิ
ค่ะ
กระเป๋าเนี่ยไว้ท้ายรถสิจ้าแม่ปิ๋ว
ค่ะ
ไม่คุยกับคุณพี่ก่อนละคะคุณคำนึง
ไม่เป็นไรครับ
เสร็จงานแล้วดิฉันจะตามไปนะคะ
โอ้แหมดีครับ หลายหลายคนน่ะสนุกดีครับ
ขอตัวก่อนนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ
ตาโชดก็ขับได้ ทำไมต้องให้เจ้าหน้าตาพิลึกพิลึกนั่นขับไปด้วยก็ไม่รู้ แม่เห็นดีแล้วเหรอ
เขากำลังจะไปเหมือนกันน่ะบ้านที่เอก็อยู่ติดกับบ้านเราด้วยไม่น่าจะมีอะไรนี่นา คุณพ่อเขากับพ่อน่ะก็สนิทกันไม่ใช่เหรอ เท่านั้นเหรอคะคุณแม่ <laughs> แม่กับพ่อน่ะอยากให้เอียดสนิทสนมกับเขามากๆ
อืมแม่คนเดียวนะพ่อไม่เกี่ยว
พ่อเขาก็คิดเหมือนกับแม่นั่นแหละ
ไม่ค่ะคุณแม่
โธ่ลูกเอียดของแม่ ลูกเอียดน่ะอายุสมควรที่จะมีเหย้ามีเรือนได้แล้ว
ไม่ค่ะคุณแม่ เอียดยังไม่คิดถึงเรื่องนี้
คุณคำนึงน่ะเป็นคนดีนะลูกแม่เห็น
จะไปขัดใจลูกมันทำไมเล่าแม่ก็
พ่อเนี่ยยังไงนะไม่ช่วยแล้วยังขัดอีก
อ้าวก็
ไปได้แล้วล่ะจะไม่เอียด คุณคำนึงน่ะเขารออยู่นานแล้ว อาทิตย์หน้าพ่อกับแม่จะตามไปน้าก็จะไปด้วย ค่ะ บอกตาเล็กด้วย ถ้าจะไปอ่ะให้ชวนหญิงอ่อนไปด้วย จ้าจ้ารีบไปเถอะเดี๋ยวถึงค่ำจะลำบากนะ ค่ะ
ไปเถอะลูก
นี่พนม ขับรถขับลาน่ะอย่าให้มันเร็วนักนะ
ครับ อย่าเป็นห่วงเลยครับ ผมลาแล้วครับ
ใช่เปล่าไม่รู้ โอ้โหพ่ออย่างก็วังในหนังเนี่ยพ่อ
อืมเฉยไว้ไอ้เปีย
สวยดิพ่อ
อายเขามาทางนี้ อืม เปิดประตู
ใช่แน่แล้วพ่อ
เอ้ยใช่สิวะก็เลขที่มันตรงกันในกระดาษที่มือเองอะ อืม
เออ
เร็ว ไป
เดี๋ยวที่พ่อใช่เปล่าไม่รู้
อืมไปเถอะนะ
โอ้ยเดี๋ยวดิหมาหมีปะ
เร็ว อืมกลัวอะไรวะ อืม
โอ้ เขามาหาใครจ้ะลุง
เออเออ อ่าไป เฮ้ย
อ้าว ฉันถามว่ามาหาใครไงลุง
หาคุณนายแผนยัง
พ่อ
หาแผนช้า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 สวยจนพ่อจำไม่ได้เลยช่วย <laughs> ไป
โอ้ย อย่าผลักสิพ่อ
เออ
มายังไงเนี่ยพ่อ
อ่าก็ขึ้นรถมาสิวะเออถามได้
ฉันหมายถึงมาทำไม
อ้าวก็มาเยี่ยมเองละสิได้ข่าวจากหนังสือพิมพ์ว่าเองน่ะมีผัวเป็นเจ้า ที่บ้านเขาลือกันให้แซดว่าต้องใช่เองแน่ๆพวกมันจะเหมารถมาอวยพรเองข้าขอมาดูก่อนผิดไปอาจจะอายเขาทั้งหมู่บ้าน อ้าวไอ้เปียสาธุพี่เขาสิ
หวัดดีโอ้โหสวยชิบหายเลย
เออเออ เฮ้ยทะลึ่งนะไอ้เปียพี่เขาไม่เหมือนเองนะเว้ยเองมันไอ้เด็กเลี้ยงควาย
พ่อ ฉันบอกพ่อตามตรงนะ ถ้าไม่จำเป็นพ่อก็ไม่ต้องมาหาฉันหรอก ถ้าอยากได้เงินใช้เขียนจดหมายมาจะส่งไปให้ ถ้าว่างฉันจะไปเยี่ยมพ่อเอง
ทำไม ทำไมล่ะวะแพน
ฉันอายเขานะสิพ่อ
อาย เอ็ง เอ็งอายพ่อของเอ็งเลยวะอีแพน อืม เออก็ดี
อ่ะ ฉันให้เงิน สองพันพอไหม
พ่อมาเพราะคิดถึงเอ็ง ได้เห็นหน้าเอ็งก็ชื่นใจโขแล้ว ขอให้เอ็งอยู่ดีมีสุขเถอะวะอีแผน ไปไอ้เปีย เร็วสิไอ้ควายเดี๋ยวจะค่ำ
พ่อ เอาของนี่กลับไปด้วยสิพ่ออืม